แม่มาช้อปปิ้งฮะ เดี๋ยว station แรกเนี่ย คือตรงนี้จะไปซื้อกระดาษไหว้เจ้าก่อน แล้วก็ต่อไปจะไปร้านเป็ดไปซื้อเป็ดพะโล้แล้วก็หลังจากนั้นก็ไป เขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านปลาสลิดนะฮะ เจ้าประจำที่เขามาทุกวันพุธนะ ก็ไม่ได้มาซื้อนานแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวไปกัน ซอยประชาอุทิศ14 นะ หน้าปากซอยด้านซ้ายเนี่ย จะมีร้านขายกระดาษ พวกแบบกระดาษไหว้เจ้าธูปเทียนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปที่ร้าน มันไม่ค่อยมีที่จอดรถคือเข้ามาจอดในซอยแล้วก็ ต้องเดินออกมาพอดีแม่เขาไปซื้อแล้ว ออกไป ตั้งแต่หน้าปากซอยถึงละหน้าร้านเนี้ย เห็นไหมกระดาษเยอะแยะเลย นะฮะ ก็ไปซื้อของกัน ได้เจดีย์มาอันนึงแล้วก็เต่า แล้วก็อะไรเนี่ยกระดาษ ตรงนี้คือ เขาเรียกว่าอะไรนะวัดบางปะกอกนะฮะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยคือวัดโพทองทางลัดไปจอมทองบูรณะ ตรงนี้มีเซเว่นร้านเป็ดจะอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวนี้เหมือนเขาแบบไม่ค่อยแบบขายจริงจังอ่ะคือวันนี้เขาก็ปิดบ้านแต่ว่าแม่โทรมาสั่งได้ อาจจะเหมือนแบบขายเฉพาะคนรู้จักหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เมื่อกี้ขับรถผ่านมาร้านก็ดูเงียบๆนะแบบปิดประตูครึ่งหนึ่ง <laughs> เป็นร้านนี้โอเคนะเป็นเป็ดพะโล้แล้วก็ มีพวกน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจะนึ่ง ในซึ้งนะมันก็จะร้อนมากเวลากิน ก็ ราคาไม่ถูกนะราคาค่อนข้างแพงเลยแม่บอกว่า2ตัวนี้คือพัน เกือบพันหรือว่าพันกว่าแล้วแต่ไซส์ ที่จะได้นะ โอเค ก็เดี๋ยวจากซื้อเป็ดเสร็จแล้วเราก็จะไปเอากระดาษไปให้ อากิมนะอากิมก็คือเป็นป้านะครับเป็น เรียกว่าอะไรป้าสะใภ้ ที่อีกบ้านหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยววัน อาทิตย์นี้เขาจะไปเชียงใหม่กันก็ฝากกระดาษไป อ่ะเดี๋ยวรอแม่ซื้อเป็ดมา ตรงนี้จอดได้แป๊บหนึ่งอ่ะคือข้างหลังเนี่ยต้องบอกว่า แท็กซี่เนี่ยคือแบบจอดเป็นพรวนเลยอ่ะ4คันติดๆเลยคือไม่มีที่เลยคือจองที่หมดนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง เมื่อกี้ไปซื้อที่ซอย27นะแล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่ตรงหน้าปากซอย47ละ เดี๋ยวจะมาซื้อปลาสลิดเดี๋ยวไปปลาสลิดก่อน เนี่ยฮะ
ถ่ายลงสวยไหมล่ะ เนี่ยเอาไว้อวดไงคะ
ร้านปลาสลิด
ไว้อวดเหรอ ค่ะ แล้วได้มาจากใต้หรือยังอยู่ที่นี่นะ มาใต้กับหลัง ปลาเล็กๆไม่มีเหรอ ปลาเล็กวันนี้ไม่มีเลยค่ะ อร่อยแล้วนะ เดี๋ยว สัปดาห์นี้ไม่มีเลยค่ะ
สลิด3 โล เอาเก็บก่อน ท้ายมาซื้อส้มที่ตลาด เอ็ด วันนี้มาซื้อหลายอย่างหลายที่มากเลย ร้านส้มอยู่ข้างหน้า ส้ม อีก6 โล หวายเยอะแยะ